ฉันนะคะพรทิวากันทิยาใจ ชื่อเล่นชื่อวิฟค่ะ เป็นนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ ชั้นปีที่ สาม จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมีโอกาสพิเศษที่ได้มาสัมภาษณ์นะคะ พี่เป็ดนะคะอ่าค่ะพี่เป็ดค่ะ ก็นะคะถ้าทุกคนผ่านมาในรามหรือว่าเห็นจากเพจมอรามคำแหงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็จะรู้ดีค่ะรู้จักพี่เป็ดนะคะ พี่เป็ดในนามใจสู้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะค่ะ ทุกคนก็จะรู้จักพี่เป็ดดีนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษเราจะมีโอกาสมาสัมภาษณ์พี่เป็ดค่ะค่ะพี่เป็ดคะเอ่อเราจะถามพี่เป็ดว่าอะไรที่ทำให้พี่เป็ดแบบ มีแรงบันดาลใจอะไรยังไงที่ให้พี่เป็ดมาทำในตรงในจุดนี้คะ
ไม่ไม่ได้กวนนะ
ค่ะ
คือมันไม่มีใครทำไง
ค่ะ
พอไม่มีใครทำปุ๊บคือพี่เป็ดก็เป็นลูกพ่อขุนคนหนึ่ง
ค่ะ
อ่าเรียนจบคณะศิลปกรรมศาสตร์ของรามคำแหงเรา
ค่ะ
แล้วก็พอจะมีความรู้ความสามารถด้านดนตรีอยู่ แล้วเราก็มองว่าการที่ไปทำแบบเนี้ยมันสามารถทำให้จิตใจอ่ามีความสุขขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ
ดนตรีช่วยให้คนมีความสุขช่วยให้คนอ่ามีความสดชื่นอ่ะ
ค่ะ
ครับก็ก็ก็เป็นที่มาง่ายๆแค่นั้นเองครับคืออยากเห็นน้องๆผ่อนคลาย
ค่ะ
ครับ
แล้วแรกๆเนี่ยพี่เป็ดคิดบ้างไหมว่าตอนแรกๆที่พี่เป็ดเริ่มทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้เลยค่ะแรกๆพี่เป็ดคิดบ้างไหมว่าเฮ้ยมันจะมีคนมองเราแบบเฮ้ยเป็นตัวประหลาดไหมที่แบบเฮ้ยเราไปทำอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆเราก็แต่งชุดนุ่งกระโปรงไปถือป้ายอะไรอย่างเงี้ยคือคือคือทั่วมอรามอย่างเงี้ยคือจะมีคนมองเราว่าเราเป็นตัวประหลาดไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่เป็ดเคยคิดบ้างไหมว่าเฮ้ยไม่ทำดีกว่าคนมองเราคนตลกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ อ่า เอ่อก็อย่างที่บอกไปคือถ้าพี่เป็ดไม่ทำก็ไม่มีใครทำอืมเนี้ยทีนี้มันห้ามไม่ได้ว่าใครจะมองเราเป็นตัวประหลาดอ่ะซึ่งมันซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคือคนเวลาพอไปทำอะไรที่มันผิดปกติจาก
ค่ะ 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 คือมันค่ะมันไม่ได้เรียกว่าผิดปกติเนาะแต่ว่ามันเรียกว่าคือแบบมันไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีใครทำตามเรา
จากทั่วๆไปอ่ะ
มันไม่ค่อยมีใครอะไรอย่างเงี้ยคือกับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มองเป็นเรื่องแปลกอะไรเลยค่ะคือทุกคนเห็นก็แบบอ๋อก็โอเคก็ไม่ได้มีใครมาทำอะไรในจุดนี้ให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบค่ะ
อืม อืมฮึ คือเรา มันเป็นสิ่งที่มอบให้กันได้ไงอ่าพี่เป็ดมีมีมีเสียงเพลงมีเสียงดนตรีซึ่งซึ่งมันสามารถแบ่งปันให้กันได้โดยที่พี่เป็ดก็อาจจะออกแรงนิดหน่อยอืมอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งดีๆที่เราควรจะมอบให้กันได้
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันมันเป็นสิ่งที่ลูกพ่อขุนทุกคนทำได้ไม่ใช่แค่พี่เป็ดนะ
ค่ะ
หลายๆคนที่นั่งอยู่อะเล่นกีตาร์เก่งกว่าพี่เป็ดอีกร้องเพลงเก่งกว่าพี่เป็ดด้วย
ค่ะ ค่ะแต่ว่าเนี่ยคือก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ออกมาแสดงไม่ได้ออกมาโชว์ความสามารถอะไรตรงนี้ให้คนอื่นดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ ว่าเนี่ยค่ะเหมือนพี่เป็ดใช่ไหมคะพี่เป็ดก็เลือกที่จะทำเลือกที่จะให้คนอื่นรู้ว่าเออเนี่ยเราก็มีเออเนี่ยเราก็เป็นคนหนึ่งนะที่ต้องการให้แบบให้เสียงเพลงเนี่ยส่งไปถึงกำลังใจให้น้องๆหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เป็นลูกพ่อขุนเหมือนกันเนี่ยแบบว่าเออเนี่ยให้สู้ๆนะคืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็แบบ
ก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเรามองปุ๊บเนี่ยอ่าแม้แต่วงการแพทย์เขายังใช้เพลงมาเป็นดนตรีบำบัด
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราเราไม่ได้ไม่ได้ใช้คำว่าดนตรีบำบัดเพราะว่าน้องๆไม่ใช่คนป่วย
ค่ะ
อ่านะก็คือ
ค่ะ
<coughs> เวลาที่เราคิดที่จะทำอะไรสักอย่าง
ค่ะ
เราเราก็ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ค่ะ
ถ้าพี่เป็ดไปยืนอยู่ต่อหน้าน้องๆเพราะว่าอยากโชว์ว่าฉันเก่ง
ค่ะ
ฉันมาแอคสาวเนี่ยพี่เป็ดก็หายไปตั้งนานละ
ค่ะ
แต่นี่สองปีกว่าแล้วนะ
ค่ะใช่ค่ะคือหนูก็เข้ามาอยู่ในตั้งแต่ปีหนึ่งใช่ไหมหนูก็เห็นพี่เป็ดแบบอ๋อคือเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ
อ่า ก็อยากอยากเชิญชวนน้องๆเชิญชวนทุกคนนะครับที่ที่มีความสามารถด้านดนตรีหรือว่าจะเป็นนักพูดอะไรก็แล้วแต่คือแต่ละคนสามารถแสดงออกในความ
ค่ะ ค่ะ
สามารถของตัวเองเพื่อที่จะส่งมอบความรู้สึกดีๆถึงเพื่อนๆได้ทุกทุกทุกแบบเลย
ค่ะอ๋อ
คำคม คำคม
ค่ะ
คำคม
อ๋อค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณค่ะพี่เป็ดนะคะลูกพ่อขุนจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงของเรานะคะและดิฉันวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะพรทิวากันทิยาใจรัฐศาสตร์บัณฑิตรามคำแหงขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ